สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ปืน Evidence Olympus Vanta นี้ เราสั่งโดยตรงจากสหรัฐนะครับ สามารถที่จะ วิเคราะห์ได้ 3 ข้อนะครับ 1 ก็คือ โลหะมีค่าที่เรียกว่า precious ทองคำทองคำทองคำขาวแพลตินัมพาลาเดียมวิเคราะห์ได้ 2 คืออลลอยคือโลหะทุกชนิด นะครับ โลหะผสมทุกชนิดก็สามารถวิเคราะห์ได้ด้วยปืนนี้ 3 ที่สำคัญที่สุดคือการวิเคราะห์โดยGeometry and Mining หรือที่เรียกว่าธรณีวิทยาเคมี ซึ่งอันนี้สามารถที่จะตรวจดินได้ทั่วประเทศไทย เมื่อตรวจดินได้ก็สามารถตรวจเนื้อผงได้ไม่ว่าพระสมเด็จนางพญาผงสุพรรณอันนี้เป็นโปรแกรมโดยตรงจากสหรัฐเป็นของแท้ของสหรัฐนะครับ เมื่อท่านได้ตรวจจากปืน Olympus Vanta แล้วท่านจะได้ รายงานนะครับที่เป็นรายงาน A6 ขนาดเล็กนะครับ ขนาดย่อม เราสามารถที่จะใช้รายงาน A6 นี้มาให้ AI คือ Chat GPT หรือ deepseek ในการวิเคราะห์นะครับ คือเราใช้ปืนที่เป็นวิทยาศาสตร์ในการอ่านค่าและใช้ Chat GPT นะครับหรือ deepseek ในการวิเคราะห์ครับว่า พระเนี่ยแท้หรือไม่แท้หรือมีข้อมูลใด ๆ ที่ท่านสนใจ อยากจะรู้ท่านก็ถามสามารถที่จะถาม deepseek หรือ Chat GPT ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการทำอย่างไรนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราเอาตารางธาตุ A6 พร้อมพระที่เราได้ test เอาไว้นะครับ มาถ่ายรูปก่อน จากนั้นนะครับเรามาที่ AI ตัวแอปของ deepseek นะครับ เราเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเข้าไปแล้ว เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ เลือกภาพนะครับ เลือกภาพนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ครับ เมื่อเราส่งภาพนะครับ ก็คือภาพนี้นะครับ เข้ามาที่ deepseek แล้วเราขอให้ช่วยวิเคราะห์ตารางธาตุพร้อมกับ ในตารางธาตุของพระนี้นะครับ เรามาดูกันครับ เนี่ยครับ ตัว deepseek ก็จะเริ่มวิเคราะห์นะครับ นี่นะครับ เครื่องก็จะวิเคราะห์นะครับ มีแมกนีเซียม มีซิลิคอน มีธาตุรองนะครับ มีกำมะถัน มีคลอรีนนะครับ เครื่องจะวิเคราะห์อย่างรวดเร็วมากนะครับ ผลการสรุปนะครับ ตารางธาตุนี้สอดคล้องกับวัตถุดิบธรรมชาติที่ใช้ผลิตพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ทุกท่านต้องฝึกการใช้ AI ให้เก่งนะครับ เพื่อที่จะตอบปัญหาของท่านนะครับ ใช้ AI ในการอ่านค่าพระเครื่องที่ได้จากตารางธาตุ A6 ขอขอบคุณทุกท่าน